สวัสดีครับเข้าช่อง
บุษบาไม่รู้จัก
คนจัดสวนนะครับ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศของการจัดสวนนะครับ
เฮียบุษบาไม่รู้จักค่ะ
บุษบาต้นเขียวๆเล็ก ๆ เห็นไหมน่ะ
เขียวเล็กๆค่ะ
ที่เราขนไปนู่นน่ะ
ค่ะ
นี่ต้นไม้ บุษบา ไปดูบุษบาเป็นยังไงนะครับ นี่บุษบาฮาวายหรืออ่อมแซบ ไม้กระโปง เป็นไม้คลุมดินนะครับ บรรยากาศ ที่บางฉลง ดูเมฆฝนจะเริ่มมาแล้ว ไม้ใหญ่เราลงไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ปลูกไม้เล็กไม้คลุมดิน ฟ้าประดิษฐ์ ไอ้แดงๆป่ะ
มันมี
นี่ครับ เก็บซ้อนๆไปเลย อันนี้ก็ ปลูกไม้ ด้านในจะเป็นพุทธนะครับเนี่ย พุทธกุหลาบแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น บุษบาฮาวาย นะครับคนปลูกก็ใส่แว่นด้วย <laughs> ใส่แว่นอย่างเท่แล้วยังรอครับนะครับท่านพี่น้องครับนี่ครับ โอเค บุษบาไปนู้นเลยไปปลูกหน้าไปให้เขาเลย เนี่ยบุษบามาแล้วครับ นี่ใกล้ๆมือเขาเลยเอามาใกล้ๆมือเขาเลย ครับ บุษบาฮาวายหรือเรียกว่าอ่อมแซบ
กินแล้ว
กินได้อันนี้กินได้เป็นผักกินได้
ท้องเดินกินได้ กินได้แต่มันเป็นยาระบายด้วยไง
ปลูกใส่ตรงนี้เลย ปลูกปิดคลุมครับเป็นไม้คลุมดิน จะเป็นคนปลูกก็ไอจอ เสียใจด้วยนะครับมีเมียไปแล้วครับ หรือจะเป็นกิ๊กก็ได้ครับติดต่อมาได้ ดูวิธีการปลูกครับนะ ใบชนใบนะอย่าชิดมากอย่าห่างมากเอากำลังพอดี เนี่ยครับต้นไม้สวยไม้กระปุก ปลูก ก็ปลูกหกตัวนี้6 นิ้วนะครับ ก็5 นิ้วปลูก5 นิ้ว ตัวนี้ก็เรียกว่า สนหอม นะครับ กลิ่นเขาจะ เหมือนกับไอ ยูคาลิปตัสนะ ข้างในนั้นก็ปรับทรายข้างในนั้นก็จะเป็นหญ้า ในแบบเป็นหญ้านะครับ ต้นไม้ตัวนี้คือต้นล่ำซำ กับพี่จันตัวนี้กับพี่จัน ปลูกให้เป็นไม้ประธานไม้เด่น อันนี้ก็เป็นพุทธด่าง ตัวนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นหมาไม่เกี่ยวนะ มันมาตามเจ้าของ อันนี้ก็เป็นเข็มปัตเตเวีย ยี่โถ แคะดอกชมพู อันนี้ก็เป็น เข็มปัตเตเวีย เดี๋ยวจะให้ดูสภาพ ด้านหน้ารวมๆนะครับ เนี่ยครับสภาพเขาก็ หลังซุ้มตรงนั้นก็จะเป็นต้นล่ำซำ แล้วก็ต้นสนฉัตร แล้วก็มาด้วยต้นกระพี้จันทร์นะคือไม้ ยืนต้นไม้ร่มเงานะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ ล่ำซำสนฉัตร ล่ำตำอันนี้กระพี้จันทร์ อันนี้จิก เป็นจิกน้ำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้น มาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับก็จะเป็น ตึก ห้องเช่านะครับก็จะปิดสกรีนไม้สูงด้วยมะฮอกนี่ครับมะฮอกก็จะพางปิดตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น เอฟ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าทำอะไรอยู่ ข้างบนนั้นก็พี่เอฟก็กำลังตัดแต่งอยู่นะครับตัดเป็นการตัดแต่งไทรครับนะครับไทรจะปลูกสกรีนหลัง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางช่องคนจัดสวน นี่ก็ทีมงานตักทราย ไอ้ทอง อามี ไอ้นั่นชื่ออะไรวะจำไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับ ประมาณรวมๆนี้ครับเดี๋ยวไปพบ EP หน้านะครับว่า วันนี้ EP ที่1ประมาณนี้ EP ที่2เดี๋ยวเราจะไปชมว่า EP ต่อไปความเปลี่ยนแปลงของสวนจะเป็นอย่างไรสำหรับ คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องคนจัดสวนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ